เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้ เราจะมา เปิดสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ากระเชเกลือกัน โอ้แต่แต่ผมไม่ได้อยากได้ ผมไม่ได้อยากได้ชายนะครับ ผมอยากได้แค่เบโดตัวเดียวเท่านั้นจากตัวนี้เพราะมีอยู่ แปดพันสองร้อย เพชรยังไม่รวมเสริมนะถ้ารวมเสริมไม่รู้เท่าไหร่ แต่มีอยู่เท่านี้ก็ว่าจะเปิดให้หมดเลย หวังว่าจะได้เบโดมาอัพดาว อยากได้น้องเบโดมาอัพดาวมากๆ แล้ววันนี้ผมก็มี น้อง น้องคนเดิม น้องโดม มาเปิดกาชาคัดดอกให้ น้องโดมมันอยากได้ ดิโอน่านะครับ แต่ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวผม เอา ที่น้องโดมเปิดให้ไว้ทางมุมขวาบน ของจอแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ดูน้องแบบเรียลไทม์นะ ผมให้น้อง อัดวิดีโอแล้วก็ ส่งมาให้ทีหลัง เดี๋ยวผมถามมันเอาว่ามันได้หรือไม่ได้ ปาโดมเราจะเปิดที่ไหนกันดีวะ
อ้าวพี่บอกพี่จะ อันนี้ไม่ใช่เหรอ
แต่พี่มี เขาว่ามันมี เคล็ดลับอันหนึ่งที่จะช่วยให้โดมได้เดียวหน้าโดมจะเชื่อป่าวะ
เฮ้ยผมเชื่อหมดอะ
มี มีคนคนหนึ่งเขาบอกว่า ให้เรา เปลี่ยนตัวละครในที่เราอะเป็นตัวพวกแบบ เบสพื้นฐานน่ะแบบ เอมเบอร์เคย่าอะไรพวกนั้น ให้หมดเลยอ่า
อ่า
ตัวธรรมดาตัวธรรมดาเขาจะได้
แล้วยังไงต่อ
เขาจะได้รู้ว่าเราแบบไม่ค่อยมีตัวละครแบบไอ้เนี่ย
เขารู้ได้ยังไงนะ
เออเราเปลี่ยนดิ พี่เปลี่ยนแหละ โดมเออแต่โดมต้องเอาเคย่ามานะ เห็นแล้วใช่ไหม
อ่ะ
เสร็จแล้วโดมวาร์ปมาที่พี่ก็ได้ ตรงนี้น่าจะใช้ได้นะ
ตรงไหนอะ
เนี่ยเนี่ยตรงพี่ เห็นพี่นะ
อยู่ตรงไหนอะ
ตรงวาร์ป
อ๋อต้นไม้เหรอ
ใกล้ๆกับอ่าต้นไม้ต้นไม้ อ่า เรียกมันเรียกมาเนี่ย
เฮ้ยพี่เอาค่าดีก่อน
อะไรวะ
นี่ไง
เอ้าวัดไหน เดี๋ยวเฉยโอ้โหตีไม่เข้าเลย ถามจริง
พี่ทราบตรงนี้
อะไรครับเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมาเจอเลย อะไรของเขาถึงอะไร ดูมันดูมัน เอาวะเอาจะตายแเอาไว้เนี่ยติดตัวแรกไปขึ้น แอนิเมตด้วย มันเนี่ยมันเนี่ย เขาก็บอกเราว่า ให้เราอะ แช่น้ำแข็ง แล้ววิ่งไปบนน้ำแข็ง แล้วก็เปิด แล้วเราจะได้ดีโอน่าไปเขาว่ามาแบบ เนี้ย
What the hell
ไปลุย
こいつはどうだ？
เออ เนี่ยแล้วก็เปิด ถ้ามันร่วงถ้าน้ำแข็งมันละลายหมดต้องมาแช่ใหม่นะ
เปิดนะ
ถ้าละลายหมดมันจะเออเนี่ยมันจะกลับมาหน้าตัวละครปะกลับมา
ได้เบโด โอ้
ใจเย็นมันเพิ่งตัวแรกเองเนี่ยเดี๋ยวเปิดทีละโลปะ
เปิดไปสิบ
สิบเลยเหรอ
ใช่
ไม่นะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่มาแช่อีกรอบมาแช่อีกรอบ
เพอเจอร์ปะเนี่ยมัน มันเพอเจอร์
มึงล่วงน้ำแข็งอ่ะ
อ่ายังไงนะ
เนี่ย แช่แล้วก็รีบเปิดแช่ปุ๊บกดอธิษฐานเลยเร็วเออ
おとなしくしやがれ。
ทีละสิบโลเลยเหรอเอาเรื่องจังวะ ไม่เปิดทีละโล ลุ้นว่านะ
อันเนี้ยขออีกขออีกสิบโล เฮ้ยได้ไปแล้วตัวหนึ่ง
เออเห็นป่ะโอ้โหพี่บอกแล้วมันใช้ได้
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาอ่ะเอาเรื่องเจีย
เอาว่ะ
โอ้ย
ขออีกตัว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 
เอากลับมาแช่ก่อนน้ำแข็งละลายไปแล้ว
มันจะนานนะถ้าผมเปิดทีละเม็ดอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรพี่ทำคลิปชิวๆอยู่แล้ว
เอาว้าได้มาหนึ่งว่ะไอหนึ่ง
เอาไว้ แต่มึงต้องกลับมาแช่ก่อน
เออแล้วกดหนึ่งเม็ด
เอาเรื่องจะจัด
ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลยโอเคโอเค
สีฟ้ามาก็ข้ามอ่ะแค่นั้น
เฮ้ยม่วง เฮ้ยได้แล้วว่า
เป็นไง
เอาเรื่องจัดจัด
โอ้โห
โอ้โห
ทฤษฎีมีอยู่จริงเหรอ
ดีไอ
ของมันดีพี่บอกแล้วไม่เชื่อพี่เหรอวะ
ขออีกที
こいつはどうだ？
ขออีกที <laughs> อะไรคือขออีกทีวะน่ะ
เนี่ยมีมีเม็ดฟ้าอยู่เม็ดหนึ่งเดี๋ยวเปิดเม็ดฟ้าก่อน
เออ จะเป็นฟ้าต้องแช่ด้วยไม่มีโดน้ำเนี่ยหรือมีวะมีปะ
เฮ้ยนี่ไงได้ ฉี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 
ฉีฉีก็มา
เออฟ้ามาตะไกลข้ามเลย
เดี๋ยวจ้ะ
เดี๋ยวนะโอเคผมเปิดแค่นี้แหละ
อ่าแชร์พี่เดี๋ยวพี่อยากเปิดด้วยบ้างอ่ะ
อ่าได้ได้
これ。
อ่าไปเลย
เอามา พี่กดเม็ดเศษก่อน ทีหนึ่งไป โอ้โห สว่าง โอโม่เลย
ฟ้าเลยฟ้าเลย
<laughs> ฟ้าจัดจัดล่วงน้ำแล้ว แค่ไหนหน่อย แค่ไหนหน่อย แค่ไหนหน่อยครับ
เอาเลยฮะเลยฮะเอาเลยฮะ
สวย พี่ต้องเปิดไอ้นี้ให้โดมดูไหม แบบ real time ไหม
อ่าเอาก็ได้ก็ดี
เออ พี่เปิดอ่ะ
จริงอะไรเงี้ยใช่ไหมแบบ
ล่วงน้ำแข็งแล้วอะขึ้นปะพี่ขอขึ้นปะ
เอาขึ้นละขึ้นละเดี๋ยวกูเข้าไปดู
เออ สวย เอาสิบเมตรเลย
เออกดทีสิไปเลยมันเยอะเดี๋ยวคลิปมันนาน
ไปลุย เออเฮ้ย
โอ้ยทองว่ะ
what
เรียบร้อยได้ชาย
what what the fuck อุ้ยได้ซิงกุยเฉยเลยหลุดเลท อะไรกันครับเนี่ยสิบโล
อันนี้โลที่เท่าไหร่วะ
สิบโลแรกก็เอาเรื่องเนี่ย เอาเรื่องจะจัด เอาเรื่องจะจัด
เอาว่า
แล้วเบโดอ่ะแล้วแล้วเบโดผมอ่ะ เอ้ยเบโดผมมา โอ้ไม่นะ แล้วก็ถือว่าดี อย่างน้อยได้ซิงกุยมาอัพเลเวล ไปต่อ ไปต่ออีกสิบโลไป เชียด
ยังไม่ได้แช่เลย
ไม่ได้อยากได้เดียวนะ ให้เดียวนะมาใหม่เนี่ย แล้วให้เดียวนะตัวเดียวใช่ไหม โหยอยากได้เบโด เองจะจัดถ้าเบโดไม่ออกเลยนี่จะเซ็งมากๆเลยนะ
ก็เหลืออีก
เหมือนรอบที่แล้วที่พี่เปิดหาโนเอลอ่ะพี่ก็ไม่ได้โนเอลพี่เศร้าใจว่ะ
ผมเหลือสี่พันนะผมเปิดหมดเลยปะ
แล้วแต่โดมดิโดมอยากเปิดละโดมอยากเปิดโดมก็เปิด
ได้เลยได้เลย
สลับกันอันนั้นงั้นโดมเปิด
แต่ว่า
โดมจะเปิดหาอะไร
ไม่เปิดเอาอะไรก็ได้ตอนนี้ได้หมด
เฮ้ย ได้ชายมานี่ มีคนกรีดร้องแน่นอน
ไม่ได้หรอกบ้าบอ
คราวที่แล้วมึง
เอาไว้สิบโล
คราวที่แล้วมึงก็ไม่หลุดเลทด้วย
ข้ามได้ได้ไปดูอีกแล้ว
โอ้โหอยากได้บ้าง
ขอขึ้นก่อนขอขึ้น
こいつはどうだ？
ทีละหนึ่งเด้อไอหนึ่ง
มีหนึ่งไอหนึ่งวะ
ไอไอฟ้า
หาดิโอน่า หาดิโอน่า
ได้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 มาอีกตัวสองตัวก็น่าจะดี
こいつはどうだ？
เออเยี่ยมเลย
สิบเลยดีกว่าว่ะคนเรามันรีบ
<laughs> รีบไปไหนเนี่ย
อุ้ยได้ดาบบ้าอะไรวะเนี่ย
หลุดเลทอ่ะ
เออรุนเลดนั่นแหละ
เดี๋ยวเลยพี่หลุดเลทตั้งแต่รอบแรกเลยพี่เซ็งจัดจัด
ไม่นะขออีกตัวหนึ่งจะหมดเพชรแล้วเหลือห้าร้อย
เลยอะไรวะ อ่ะเราติดได้ปะ แลกไอ้นี่ปะล่ะแลกสตาร์ดัสปะล่ะแลกไปยัง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ดันม่วงอ่ะดันม่วงแลกไปยัง
ทำม่วงได้ไปแล้วได้ไปแล้ว
อ๋อ
อุ้ยได้อีกแล้วเย้
เยี่ยผมผมจัดบอกเลย
แล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้วขออีกทีขออีกที
こいつはどうだ？
นี่เปิดทีละเม็ดอ่ะ
ได้เทียเม็ด
เอาวะทะลุจัดว่ะ
สุดท้ายแล้วว่ะ ท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
こいつはどうだ？
เฮ้ยม่วงมา มาอีกหรือเปล่า ดาบไลออนรอไม่กอด
<laughs> ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เด็ดแจด หมดยัง
หมดละหมดละ
แค่พี่ดิไปต่อแล้ว
อะไร
こいつはどうだ？
สวย ไปลูก ลุย ที่จริงไม่อยากเปิดตัวอาวุธเหมือนกันนะ
โอ้ย เปิดเลย
แต่พี่อยากได้วีโดมาอัพอะดิ วีโดยังไม่ได้อัพ
นี่ไงได้นะเบโดอ่ะ
แล้วให้ดิโอน่าตัวเดียวด้วยนะรู้สึก
ได้สองตัวแล้วนี่
ไม่ใช่หมายถึงสิบโลอ่ะมันให้ดิโอน่าตัวเดียวป่ะ
โอ้ยเอาอะไรเยอะแยะเขาให้แค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs> กูไม่ได้อยากได้ไหม <laughs> มันไม่ไปหาวิธนูว่ะ ธนูอะไรวะเนี่ย Sacrificial Bow ดีป่ะ
ไม่มี
โอ้โหฟื้นฟูจบแล้ว <laughs> จบแล้วธนูเนี่ย จบแล้วไปสิบโลไป พันหกพันหก ได้อีกสองรอบ
เดี๋ยวสิบไปเลยคิดมันนาน
รอบสุดท้ายก็เปิดทีละโลพี่ว่า เต็มพี่ยังมีดันม่วงที่พี่ยังไม่ได้แลกนะเออแล้วพี่ยังไม่ได้เปิดไอ้นี่เลยเม็ดฟ้าแต่ไว้เปิดเม็ดฟ้าด้วยเลยว่ะ
อุ้ยได้อีกแล้ว
เฮ้ย กะให้กูอัพเต็มเลยปะเนี่ย
สามตัวแล้วสามตัว
ฮัลโหล ใจคอจะให้อัพเต็มเลยปะครับ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย
เจ้าแช่ไปอีกปะเนี่ย
เอาเอาหนึ่งเดี๋ยวพี่แลกไอ้นี่อยู่แลก
こいつはどうだ？
แลกเพชรอยู่ เดี๋ยวพี่ไปเปิดขอไปเปิดสีเปิดสีฟ้าขัดดอกก่อนดีกว่าไม่ไหววะ
おとなしくしやがれ。
ไม่รู้จะให้เดียวหน้าอะไรพี่นักหนาพี่เซ็งจัดๆเลยสิบเอ็ด
พี่สิบ พี่ได้สิบปะเนี่ย
สิบ สิบโลพอดีเลยวะ จริงกุยว่ะ
อุ้ย
ดีอยู่
รับเต็มแล้วปะเนี่ย
ยังยังเฮ้ยดาบตอนนี้ดาบแหละ
こいつはどうだ？
เดอะฟูด
ดีปะ
ก็ดีอะ
ก็ดีเขาว่าก็ดีเดี๋ยวรู้สึกไม่ค่อยดี
これ。
ดีของดีจะตาย
หมดแล้วปะเนี่ย โอ้ ดูสเต็ปเลยดิ เฮ้ยพลังโจมตีพื้นฐานอันนี้ได้อยู่นะ
ใช่แต่ผมดี
これ。
มา เหลืออีก อ่ะ
เนี่ยมีมีเศษห้าเม็ดอยู่กดเศษก่อนเนี่ย
เออก็เสร็จแล้ว อ๋อแต่คลิปเลย หนังสือเยอะหนังสือมาอย่างบ่อย หนังสือแล้วปะเนี่ย ขอถาม ได้หนังสือโคตรจะบ่อยเลย โอ้โหปลายับยับ
これ。
ลงแค่หน่อยแค่หน่อย
ได้แล้ว
ไปต่อ
ผมดูคลิปอยู่ด้วยแต่ผมจะเห็นได้ไง
What ดาบนี่มันชอบอะไรพี่นักหนาวะ มาไม่พักเลยเนี่ย โอเค ไปให้สุด ไปให้สุด
おとなしくしやがれ。
มาสิบรอบสุดท้ายแล้วปะ
เอ้าไหนบอกเปิดทีละเม็ดได้อีกเม็ดหนึ่งอะเม็ดสุดท้าย
<laughs>
เอาว่าเขาจะได้ไปดูหรือไม่
เออ ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะที่หาโนเอลอะแล้วแบบไม่ได้โนเอลเลยคนอื่นเขาแม่งได้
ธนู
これ。
มันเพิ่มเรทใช่ไหม มันเพิ่มเรทมันก็ไม่ได้เพิ่มตู้นี้ป่ะ
เหลืออีกเม็ดหนึ่งไง
こいつはどうだ？
น่าได้ธนูอย่างเดียวด้วยเค็มจะจัดอันเนี้ย เฮ้ย
ไปเลย
พี่รู้สึกว่าพี่มีไอ้นี่ป่ะ
ไปเลย
พี่มีไอ้นี่ด้วยนะ
おとなしくしやがれ。
ไอ้สามร้อยของเจเนซิสอะ
こいつはどうだ？
อ๋อกดแรกมายังอ่ะ
ยังเลยพี่ยังไม่ได้แลก เออนี่ไง ไอ้เจเนซิสแลกได้อยู่ จะไปดีวะ
นิ่งเลย
เอาให้หมดเอาให้หมด
หมดแล้วร้อยหกสิบก็ไม่พอแล้ว
นี่พอเมื่อกี้มันมีเศษไง
อ๋อ
เอาให้หมดเอาให้หมด
こいつはどうだ？
เอาว่ะม่วงว่ะ
เฮ้ยม่วงว่ะ
เบโดป่ะ ขอตัวหนึ่ง
หญิงกวงว่ะ
これ。
หญิงกวงเขาก็ rate up เหมือนกันนะครับ
อะไรกันครับเนี่ยแล้วตัวที่ผมหาล่ะครับ ผมไม่ถึงยี่สิบห้าเนี่ย พี่แลกดาบให้ดีลุกไม่ได้เลยเนี่ย ตั้งใจใจ พี่ต้องหาเพชรมาเปิดที่หลังว่ะ
おとなしくしやがれ。
ผมหมดแล้ว
พี่ก็หมดแล้ว ก็ เสา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าคิดว่าใช่กดแชร์ถ้าดูแนวนี้ต่อแน่ๆอย่าลืมไลค์แชร์ and sub นะครับก็ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรในเกมนี้เดี๋ยวมาอัดให้ดูใหม่แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดียังคิดไม่ออกถ้าคิดคอนเทนต์ออกเดี๋ยวจะมาอัด ลง channel ให้นะครับก็ see you again เนาะเจอกัน